สวัสดีครับ เคยสงสัยไหมครับว่าโมเดลทางสถิติที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยเราจะเชื่อมันได้แค่ไหน วันนี้เราจะมาคุยกันถึงด่านแรกที่สำคัญสุดๆ เลยครับ นั่นก็คือการประเมินคุณภาพของโมเดล เพื่อให้เราแน่ใจได้ว่าข้อสรุปทั้งหมดที่เรากำลังจะได้มาเนี่ยมันตั้งอยู่บนฐานที่แข็งแรงจริง ๆ ครับ นี่คือคำถามที่ค้างคาใจนักวิจัยทุกคนเลยนะครับ ว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเครื่องมือที่เราใช้วัดผลเนี่ยมันเชื่อถือได้ เพราะลองคิดดูสิครับ ถ้าเครื่องมือวัดของเรามันเพี้ยนไปแค่นิดเดียวเนี่ย โอ้โห ข้อสรุปทั้งหมดก็อาจจะผิดพลาดตามไปด้วยเลย ซึ่งมันอาจจะนำไปสู่การตัดสินใจทางธุรกิจที่ผิดพลาด หรือนโยบายที่ใช้ไม่ได้ผลจริงก็ได้ครับ คือต้องบอกว่าอย่างนี้ครับ การประเมินโมเดลเนี่ยมันไม่ใช่แค่การกดปุ่มรันโปรแกรมแล้วจบแล้วนะครับ แต่มันคือปราการด่านสำคัญเลยที่จะช่วยคัดกรองโมเดลที่เชื่อถือได้ออกจากโมเดลที่อาจจะพาเราหลงทางไปไกลได้ มันคือการตรวจสอบหัวใจของงานวิจัยทั้งระบบเลยทีเดียวครับ กระบวนการทั้งหมดเนี่ยนะครับ เราจะแบ่งออกเป็น สอง ขั้นตอนใหญ่ ๆ ลองนึกภาพตามนะครับ ก่อนที่เราจะไปทดสอบทฤษฎีหลักของเราที่เรียกว่า structural model เนี่ย เราต้องมั่นใจก่อนว่าไม้บรรทัดที่เราใช้ในการวัดค่าต่างๆ มันเที่ยงตรงซะก่อน ซึ่งขั้นตอนนี้แหละครับที่เราเรียกว่าการประเมิน measurement model และนี่คือสิ่งที่เราจะมาโฟกัสกันในวันนี้ครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปลงลึกถึงตัวเลขสถิติต่างๆ เนี่ย เรามาทำความเข้าใจแนวคิดพื้นฐานที่สำคัญที่สุด สอง อย่างนี้กันก่อนดีกว่า นั่นก็คือความเที่ยงหรือ reliability และความตรงหรือ validity ครับสองคำนี้คือหัวใจเลย ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ ลองดูภาพนี้ครับ นี่คือตัวอย่างของความเที่ยงหรือ reliability มันคือความสม่ำเสมอ ความคงเส้นคงวา สังเกตว่าลูกธนูเนี่ยเกาะกลุ่มกันดีมากเลยนะครับ แต่ทั้งหมดกลับพลาดเป้าไปหมดเลย นี่เปรียบเหมือนเครื่องมือวัดที่ให้ผลลัพธ์ที่คงที่นะครับ แต่ดันเป็นผลลัพธ์ที่ผิดนะครับ ส่วนภาพนี้นี่แหละครับคือเป้าหมายสูงสุดของเรา ความตรงหรือ validity ก็คือการวัดได้ในสิ่งที่เราต้องการจะวัดจริง ๆ สังเกตว่าลูกธนูไม่เพียงแต่เกาะกลุ่มกันแน่น ซึ่งก็คือมีความเที่ยง แต่ยังเข้าเป้าอย่างแม่นยำด้วย ซึ่งก็คือมีความตรงนั่นเอง นี่แหละครับคือการวัดที่สมบูรณ์แบบ และสุดท้าย อันนี้คือสถานการณ์ที่เรียกว่าแย่ที่สุดเลยครับ ลูกธนูกระจัดกระจายไปทั่วเป้าเลย ไม่มีการเกาะกลุ่มแล้วก็ไม่เข้าเป้าด้วย นี่ก็คือเครื่องมือวัดที่ทั้งไม่สม่ำเสมอ แล้วก็ไม่แม่นยำพูดง่ายๆก็คือเชื่อถืออะไรไม่ได้เลยครับ ดังนั้นนะครับหัวใจสำคัญเลยก็คือ ความเที่ยงหรือ reliability ต้องมาก่อนความตรงหรือ validity เสมอครับ เพราะถ้าการวัดของเรามันสเปะสปะ เราก็ไม่มีทางรู้ได้เลยครับว่ามันกำลังวัดสิ่งที่ถูกต้องอยู่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นการสร้างความเที่ยงให้ได้ก่อนเนี่ยจึงเป็นด่านแรกที่เราต้องผ่านให้ได้ครับ เอาละพอเราเข้าใจคอนเซปต์กันแล้ว ทีนี้ก็ถึงเวลาลงมือจริงกันบ้างครับ แล้วเราจะประเมินโมเดลการวัดแบบสะท้อนหรือ reflective model ได้ยังไง นี่คือ checklist สี่ ข้อครับ ที่ทุกโมเดลที่ดีต้องผ่านให้ได้ ขั้นตอนแรกสุดเลยนะครับ เราจะซูมเข้าไปดูที่ตัวชี้วัดแต่ละข้อกันก่อนเลย เหมือนกับอืมเหมือนเราเช็คฟอร์มผู้เล่นแต่ละคนในทีมฟุตบอลนะครับ เราอยากรู้ว่าผู้เล่นคนนี้หรือคำถามข้อนี้เนี่ยมันมีความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งกับเป้าหมายของทีม หรือแนวคิดหลักที่เรากำลังวัดมากน้อยแค่ไหน แล้วเกณฑ์ที่เราใช้ดูเนี่ยง่ายมากๆเลยครับ ค่าที่เรียกว่า outer loadings เนี่ยควรจะสูงกว่า ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ ครับ ตัวเลขนี้มันบอกอะไรเรา มันบอกว่าแนวคิดหลักของเราสามารถอธิบายพลังของตัวชี้วัดตัวนี้ได้เกินครึ่งหนึ่ง หรือเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าแข็งแกร่งมากๆแล้วครับ ต่อมาเราจะมองภาพรวมของทีมกันบ้างครับ หลังจากที่เราดูผู้เล่นรายคนไปแล้ว เราก็ต้องดูว่าผู้เล่นทั้งหมดที่เราเลือกมาเนี่ยเขาเล่นเข้าขากันดีแค่ไหน หรือก็คือตัวชี้วัดทั้งหมดของเราเนี่ยกำลังทำงานร่วมกันเพื่อวัดสิ่งเดียวกันอยู่หรือเปล่านั่นเองครับ สำหรับเกณฑ์ในขั้นตอนนี้ ค่าที่นิยมใช้กันใน PLS-SEM ก็คือ Composite Reliability ครับ ซึ่งควรจะมีค่าอยู่ระหว่าง ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ ถึง ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ถ้ามันสูงเกินไป เช่นเกิน ศูนย์จุดเก้าห้า เนี่ย อาจจะแปลว่าคำถามที่เราใช้มันซ้ำซ้อนกันเกินไปหน่อยครับ ส่วน Cronbach's Alpha ก็ยังใช้ได้นะครับ แต่โดยทั่วไปจะให้ค่าที่ต่ำกว่านิดหน่อย ขั้นตอนนี้ก็จะคล้ายๆกับการ confirm อีกทีนึงครับ ถ้าขั้นตอนที่แล้วคือการดูว่าผู้เล่นเล่นเข้าขากัน ขั้นตอนนี้ก็คือการยืนยันว่าทีมนี้กำลังเล่นเพื่อเป้าหมายที่ถูกต้องจริง ๆ หรือเปล่า หรือก็คือกลุ่มตัวชี้วัดทั้งหมดนี้เนี่ยกำลังวัดแนวคิดที่เราตั้งใจไว้จริง ๆ อย่างแม่นยำ ซึ่งเกณฑ์ที่ใช้ก็คือค่า AVE ครับ ที่ควรจะมากกว่า ศูนย์จุดห้าศูนย์ หมายความว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยตัวแปรแฝงสามารถอธิบายความแปรปรวนของกลุ่มตัวชี้วัดของมันได้มากกว่าครึ่งหนึ่งเลย ซึ่งก็เป็นการยืนยันว่าตัวชี้วัดเหล่านี้ เป็นตัวแทนที่ดีของตัวแปรแฝงนั้นๆครับ และแล้วก็มาถึงด่านสุดท้ายครับ ซึ่งเป็นด่านที่สำคัญมากๆเลย เราต้องแน่ใจว่าแนวคิดที่เรากำลังวัดอยู่เนี่ย มันไม่ไปซ้ำซ้อนกับแนวคิดอื่น ๆ ในโมเดลนะครับ ตัวอย่างเช่น ความพึงพอใจกับความภักดี ถึงแม้จะเกี่ยวกันได้ แต่ในทางสถิติแล้ว มันก็ควรจะเป็นคนละสิ่งกันนะครับ ตรงนี้มีประเด็นน่าสนใจครับ สมัยก่อนเนี่ยเราจะใช้เกณฑ์ที่ชื่อว่า Fornell-Larcker ครับ แต่การวิจัยใหม่ๆ ก็พบว่า มันเหมือนแว่นขยายที่อาจจะมีรอยร้าวทำให้เรามองไม่เห็นปัญหาบางอย่างได้ ดังนั้นมาตรฐานใหม่ที่แนะนำกันในปัจจุบันก็คือการใช้ค่า HTMT ครับ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่เฉียบคมและเชื่อถือได้มากกว่าในการตรวจสอบเรื่องนี้ สำหรับเกณฑ์ของ HTMT ก็บอกเลยว่าตรงไปตรงมามากครับ ถ้าค่าที่ได้ต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนด อย่างเช่น ศูนย์จุดแปดห้า หรือ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ขึ้นอยู่กับว่าแนวคิดมันใกล้เคียงกันแค่ไหน ก็ถือว่าตัวแปรแฝงของเรามีความแตกต่างกันจริง และก็ผ่านการทดสอบนี้ไปได้ครับ โอเค พูดทฤษฎีมาเยอะแล้ว เรามาดูตัวอย่างของจริงกันเลยดีกว่าครับ จะได้เห็นภาพชัดๆ ว่าโมเดลที่ผ่านการประเมินทั้ง สี่ ขั้นตอนนี้เนี่ย หน้าตามันเป็นยังไง นี่คือโมเดลเกี่ยวกับชื่อเสียงขององค์กรครับ เริ่มจากด่านแรกเลยครับ Indicator Reliability จะเห็นได้ว่าค่า Outer Loadings ของทุกตัวชี้วัดในตารางนี้ โอ้โห สูงกว่าเกณฑ์ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ ทั้งหมดเลยครับ แสดงว่าผ่านฉลุยแบบสบาย ๆ เลย ต่อมาในด่านที่ สอง และ สาม นะครับ จะเห็นว่าค่า Composite Reliability เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมเลย แล้วก็ค่า AVE ของทุกตัวแปรแฝงก็สูงกว่า ศูนย์จุดห้าศูนย์ อย่างชัดเจนมาก ซึ่งก็หมายความว่าโมเดลนี้ผ่านการตรวจสอบทั้ง สอง ด่านนี้เช่นกันครับ และด่านสุดท้ายครับ เมื่อเรามาดูที่ค่า XTMT จะเห็นเลยว่าทุกค่าในตารางเนี่ยต่ำกว่าเกณฑ์ ศูนย์จุดแปดห้า อย่างชัดเจนมาก นี่เป็นการยืนยันว่าตัวแปรแฝงแต่ละตัวในโมเดลนี้มีความแตกต่างกันจริง สรุปก็คือโมเดลนี้ผ่านการตรวจสอบคุณภาพครบทั้ง สี่ ข้อเลยครับ เห็นไหมครับว่าการที่เราต้องมานั่งเช็คอะไรละเอียดละเอียดแบบนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขที่สวยหรูนะครับ แต่มันคือการสร้างความมั่นใจ ว่าเรากำลังจะสร้างข้อสรุปจากข้อมูลที่เชื่อถือได้จริง ๆ เป็นการยืนยันว่าเครื่องมือวัดของเราเนี่ยทั้งเที่ยงและตรงครับ ทีนี้พอเรามั่นใจแล้วว่าไม้บรรทัดของเราเนี่ยมันเป๊ะ มันเชื่อถือได้คำถามต่อไปที่น่าคิดก็คือ แล้วความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรต่างๆ ในโมเดลล่ะครับ เป็นอย่างไร ซึ่งนั่นก็คือการประเมินในขั้นตอนต่อไป หรือการประเมินโมเดลโครงสร้างนั่นเองครับ